ระวังระวังวงใหญ่วงใหญ่น้อง
ก็ตั้งแคมป์รอเลยใครปืนอะไร
แคมป์เลย
เลี้ยวขวามาไม่ฟังดิฟังดิเลี้ยวขวามาเดี๋ยวชน EMP เนี่ยเอานี่ก่อน
ระวัง EMP นะ
ขวาเนินเขาใช่ไหมขึ้นขวาเนินเขาอ่ะ
ขวาเลี้ยวขวามาเลย
ขวาเนินเขาไปดิ
ปืนไกลขึ้นสะพานมาดิปืนไกลอ่ะ
ไอเหินลง
ขึ้นไปลังขึ้นไปลังขึ้นไปแล้วลังขึ้นไป
รถไฟเล่นได้นะพี่รางรถไฟบน
สะพานไป
ไม่กระจายขึ้น
ก็อย่า
พี่ไม่เอาปืนขึ้นไปอยู่บนรางรถไฟอ่ะ
เอา
พี่รางรถไฟ
อันนี้เราเก็บได้เลยเหรอ
ฟ้ากูดาวอยู่
นาทีครึ่ง3 นาทีครึ่ง
เฮ้ยมันเล่นได้แล้วนะเว้ยยิงมาหน่อย
มันเล่นได้แล้วมันเล่นได้เลย
ได้
ยิงดิมึงก็ยิงดิเล่นได้เลยมึงจับดิมึงจับ
ไอสัตว์เล่นได้แล้วเอ้ยระวังเข้า EMP ระวัง EMP นะระวัง EMP นะออนฟุตเยอะเกินออนฟุตเยอะเกินเล่นบนรถเล่นบนรถไอสัตว์เล่นบนรถ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
กูยิงในไฟให้มึงไล่นะมึงไล่นะ
อย่านัวดิ
ยิงในไฟให้เพื่อนหน่อยยิง
ลงไปเลยแมนลง
มีพีนะตรงเขาตัดไม้อ่ะ
คนนึง
กูโดนนาโนเอ้ย
ตายเอาเพื่อนหน่อยเห็นเป้าเห็นเพื่อนเปล่าเพื่อนตาย
เพื่อนโดนเอาไป
เฮ้ยกลางไฟ
อย่าลงเยอะนะฟังกูอย่าลงเยอะมึงนวดนาโนไปก่อน
เอาออกพี่เพื่อนโดนเอาออกไม่เออเอาออกไม่เป็นไรนวดไปก่อน
เฮ้ยช่วยนวดกันนะช่วยเอ้ยลง
เมื่อออนฟุตของเขาว่าจะแตกนะนาโน
พี่เทียหนึ่งเดี๋ยว
นาโนแตงหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไป
ยิงยิงยาวยาวกูยิงยาวเลยกูยิงยาวเลยโคตรฟรีโคตรฟรี
เออ
จะแตงหนึ่งพี่เจ
ไอ้เบิร์
พี่
พี่ฟอพี่ผมอยู่พี่ฟอ
กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่จะแตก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 
ลงเลย
โดนโดนโดนอีกโดนอีกแตกแตกแตกไม่แตกไม่แตกอีกเมตรนึงอีกเมตรนึง
ติดพีอะดิตรงกล่องเลย
สองเจลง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 
อุ้ยอย่านะ
เอ้ยตรงกลางตรงกลางไอ้พี่เบล
ใครที่ซ้ำอ่ะใครซ้ำอยู่อ่ะข้ามไปมันซ่อนเพื่อนอยู่อ่ะข้ามไปดิมันข้ามไปตรงเนินเขาดิ
มันจะซ้ำเพื่อนไอ้ฟีตรงซ้ำเพื่อนหน่อยขวาขวา
ทำส่งไปดิ
เจนผมไปรับเอง
ข้ามไปก่อนข้ามไปเอาเพื่อนก่อนข้ามมึงข้ามฟุตป่าไปก่อนอยู่เนินเขาเพื่อนนะ
เอาศพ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 มากากไว้ก่อน
มาตรงเขาแล้วมาปิดตัวขึ้นมาปิดตัวขึ้นมาบอสบอสปิดตัวขึ้นมาบอส
ไอพี่บุรีพี่บุรีอย่ายิงให้
เฮ้ยพี่บอลมันขึ้นเขานะพี่บอลมันขึ้นเขานะ
แตกแตกแตก
พี่บอลมันขึ้นเขานะฮัลโหลได้ยินกูปะพี่บอลมันขึ้นเขานะเว้ยพี่บอลมันขึ้นเขานะพี่บอลมันขึ้นเขานะระวังนะระวังนะบนเขาบนเขานะบนเขานะ
หายเกือบ10
เนี่ยกูยิงให้เอ้ยขวาเขาขวาขวาเขาขวาพี่เจมยิงดิ
ตรงตี
จะแตกจะแตก
ฝั่งเขานะพี่ฝั่งเขาเยอะนะฝั่งเขาเยอะนะฮัลโหล
พี่ตรงพี่บุรีหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่หมดนะฝั่งเขาอะ
มึง
เอ้ยเขาซ้ายเพื่อนขึ้นเขาซ้ายพี่โจฟังพี่โจฟีนให้
ยังไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วฟินขึ้นมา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 ขึ้นซ้ายมา
พี่โจฟังพี่โจมึงยิงแอร์ดำดีแน่ๆตรงพี่โจตรงพี่โจตรงพี่โจมันจะทำพี่โจ
กูจะโดนทำ
นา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 ช่วยกดหน่อย
เฮ้ยมึงช่วยไปนาโนตรงกลางหน่อย
เบิร์นอยู่เบิร์นอยู่
พี่เบิร์นให้อยู่ใจ
พี่โจอย่าตายพี่โจผมเบิร์นให้อยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยมันยิงหัวกู อุ้ย
เฮ้ยมึงเห็นเขาป่ะบอส
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูโดนนาโนอะไรไม่รู้
ใครวะพี่โจหรือใครวะพี่บุรีเหรอนั่นน่ะ
เฮ้ยกูโดนบนสะพานกูโดนบนสะพานนะ
เยอะไปนะ
ฮัลโหลเพื่อนอยู่บนเขาเยอะนะเจสองสามตัวละเตยบนเขา
คนหายไปไหนหมดอ่ะ
เขามาดิมาดิมาเอาศพเพื่อน
เฮ้ยกูโดนบนสะพานว่ะเหี้ยวอลเราหายเยอะว่ะ
อีพีนะฝั่งอุโมงค์ฝั่งนั้นมันวางอีพีปูขึ้นรถก่อนปู อีแล้วมึงจะไล่ชงเองทำไมปูขึ้นรถมาปู
รถมันพังรถมันพัง
โอ้ยเฮ้ยกูโดนบนสะพานเหรอ
ลง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนแต่เหี้ยเลยแรงๆเว้ย โอ้ยเหี้ยปืนใหม่ไอ้เหี้ยดูปืนที่บอลว่ะไอ้เหี้ยมันเข้าเลือดกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
สะพานตายนะปืนบนสะพานตายแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยมันดูดนาโนผมทีละแบบโอ้ยไอ้เหี้ยเห็นป่ะ
มึงเอาเพื่อนหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยอาวุธดูอาวุธแม่งว่ะ
เปลี่ยนปืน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 หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเพื่อน
อาวุธเขาโหดจังวะ คุยเอ้ย
มึงเปลี่ยนเลย
เอ้ยเออสวยมีเพื่อนไล่อยู่นี่
เก็บคนหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวกูเอาศพไปซ่อนก่อน
ลงมองกูได้ป่ะ ใครวะ
ออกไปได้ไกลเลยออกไป
ไปก่อน นะ ไปก่อนนะ กูมองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเออสวยไหมคนมาละ
ตามเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยตามเขาตามอะไรอ่ะ ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อย
เออคือแม่งโหดจังวะ
บนสะพานนะ
เฮ้ยบนสะพาน
ดันมาแล้วไอ้ถอยมันดันมา
เฮ้ยซ้ำดิซ้ำพี่บอลดิ
ใครวะนะ
ซ้ำพี่บอลก่อน เออออกพี่ซูออกพี่ซู ไม่เดี๋ยวพี่ไปหาศพเพื่อนพี่ไปหาศพเพื่อน
เพื่อนให้กูหาเพื่อนให้ส่วนใหญ่ออกทางไหนวะไอ้เหี้ย
ตรงกลางก็มีศพตรงกลางก็มี
ไม่มึงเอาศพออกก่อนมึงไปหาศพเพื่อน ลงเอ้ยไปเอาศพเพื่อนใครวะพี่ดีวายเอาศพก่อน มันมีคนมา
ล้มซ้ำที่ซ้ำล้มพี่ยิงแล้วล้มเดี๋ยวพี่
พังนะเข้าวงไปหนึ่งเข้าวงไปหนึ่งพังอีกหนึ่งพังอีกหนึ่ง
จอด
แป๊บนึงไม่ผมยิงให้อยู่
พีทเลยยิงตรงกลางหน่อยมันเก็บ
ต้องเอาออก
น้องเห็นปะ
ต้องเอาออกว่ะต้องเอาออกว่ะ
ไอ้กูกำลังกู้เพื่อนอยู่กำลังกู้เพื่อนกลับไปอยู่กำลังกู้เพื่อนกลับไปอยู่นะกำลังกู้เพื่อนกลับไปอยู่
เขาเก็บไอ้ดอกฟรีนะเขาเก็บไอ้ดอกฟรีนะ
โอ้ยมันเก็บฟรีว่ะ
ไปนั่นโอ้โหเต็มเลย
เนี่ยมันโอ้มัน burn ผมแล้วว่ะ โดน burn ไว้อะ โอ้ย
ไหวพวกมึงค่อยๆเล่นไหว
แป๊บนึง ไล่ศพเพื่อนหน่อยไล่ศพเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเอาพี่บอลออกก่อนเอาพี่บอลออกก่อน หาศพเพื่อนก่อนหาศพเพื่อนก่อน
ผมเคลียร์ขอบวงให้ผมเคลียร์ขอบวงให้
ฝั่งใต้
เนี่ยนะ
ฝั่งใต้รางรถไฟ
กดดิเดี๋ยวกูพามให้กดดิ
ตรงนี้มีใครมีปืนยิงไว้บ้างเอา ไปเล่นเอาไปเล่นไปเล่นไป
พี่ไม่พี่เอาศพนี้ไปก่อนเอาศพนี้ไปก่อนปืนในนี่ปืนดูด
กลับมาหลังคนนึงกลับมาหลังคนนึงออนฟุตอะกลับมาหลัง แดงเห็นปะ
มาร์กลับมารับได้ป่ะมาร์กกลับมารับได้ป่ะ
อยู่เพื่อนอีกดิ
เฮ้ยไม่ต้องไล่ชูเพื่อนก่อนต้องไล่ชูเพื่อนก่อน
ตรงกลางตายเยอะตรงกลาง
สวยเปอร์สวยสวย
ตรงกลางตายเยอะมันมีคนถือศพเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตายหกตายหก
สวยเปอร์เอาอีกเพื่อนเอาอีก
ลงตรงกลางได้ปะตรงกลาง
สวยเอ้ยกูจะขึ้นเข่าซ้ายนะไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไทยฮานนี่ตัว
อย่านะอย่าเข้า EMP นะ
เขามันรีได้หมดแล้วนะพี่
เราเหรอเรารีหรือเขารี
เข้าวงเลย
บนสะพานเหล็กเขายิงฟรีบนสะพานเหล็กเห็นปะ
สวยนะสวย
เฮ้ย
มาอ้อมมาชุบเพื่อนไม่เห็นหรอ
ยิงก่อนแล้วเล่นให้เล่นหินเล่นให้ยิงหน่อยเล่นให้
เห็นปะ
ตามหน่อยน้อง
ตบให้อยู่อ่ะ
เราต้องมาเล่นโซนตรงกลาง17แล้วนะในบอล17แล้วนะ
โจ๊กเบอร์
ไม่ถึงแล้วเป็นมีบนสะพานยิงอยู่
ตายแล้วนะ
เลยตรงกลางศพเพื่อนอยู่ตรงกลางฟรีกูหน่อย
ก็ยิงกลเลย
ไอ้ถ้าใครจะกดเกิดอ่ะกด
ยิงกูดิยิงกูดิ
ฮบตายป่ะฮบ
เฮ้ยไปขัดคนเก็บด้วย
พี่ตาย
ยี่ไหนพี่โจ๊กของเนี้ย
ไหนมาแล้วอ่ะ
นั่นหน่อยครับเอ้ยตรงกลางเราโบกเกินตรงกลางเราโบกเกินเพื่อน
ทำหน่อยตัวตรงกลางอ่ะบนถนนอ่ะบนถนนนะมาทำหน่อยเล่นคนนึงคน
กำลังกลับ
เฮ้ยนะลูกเกอร์ใส่ละ
ตายกูกดเกิดโรงพยาบาลพี่มากดเกิดโรงพยาบาล
หลุดนะผม
เข้าลงนะอย่าเพิ่งเข้าลงนะ
ผมมาหลุดนะเขาลงซ้ำผมนะ
นาโนกูหนึ่งอาทิตย์ใส่ได้ว่ะอยู่ตรงกลางไอ้
ก่อนเพื่อนมันซับยากเพื่อน
ยาก
เล่นเล่นเล่นเร็วกันฮบเพื่อน
เฮ้ยเบรกกูหน่อยเบรกกูหน่อยขวา
ไม่มีข้าวมาหลังไฟได้
โดนซ้ำนะเพื่อนโดนซ้ำหมดนะตรงกลางไม่
เฮ้ยกูโดนซ้ำตรงกลางเบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย
เปลี่ยนหมายเล่นนี้เปลี่ยนหมายเล่นนี่ในร่องอ่ะ
โอ้ยมันเยอะว่ะ
เจ้าหลัง
กูดึงออกมาเยอะอยู่
โอ้ยเหี้ยนี่ใส่นาโนละกูตายไหมเนี่ย
ตัวนี้ตายหมด
กลางตรงกลางช่วยตรงกลาง
เฮ้ยกูโดนเบรกตรงกลางกูโดนเบรกตรงกลางเฮ้ยเบรกให้หน่อยเดี๋ยวบ้านกูโดนซ้ำอยู่ตรงกลาง
ยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยดินะยิงให้คนนึงยกข้างนอกคนนึงเห็นปะ
ดิวพารถเหรอดิว
เออผมกดเกิดไงนึกว่าไม่ได้ใช้
เป็นเยอะ
อยู่โทษ
โอ้ยอย่าตายนะ
ก็ไม่ได้ใช้มึงบอกด้วยดีทีหลังอ่ะ
ปรับพี่โจ๊ก
จะแตกแล้วจะแตกแล้วนาโนเนี่ย
ปล่อยเพื่อนเอาศพไปข้างหลังเพื่อน
อย่านะ
ตัดตรงกลางหน่อยเพื่อนตัด
ทำให้ตายทำให้ตายทำให้ตายหน่อยทำให้ตายหน่อย
มาเอาตรงนอกนะ
ตรงนี้รีได้อีกสี่นะตรงนี้รีได้อีกสี่นะ
เรามาช่วยเรามาช่วยเรามาช่วย
ดันเดินกูแต
อยู่
โอ้จักเคี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ย
ตายตายตัวปืนตายตัวปืน
เราแม่งเกิดกันหมดละมันดีไม่ได้มันแม่งไม่มีศพละข้างๆแม่งไปรีหมดละ แม่งไปเกิดกันหมดละ
ทำหน่อยทำหน่อยทำไม่ตายทำไม่ตายทำไม่ตาย
เราไม่เล่นลูกใหญ่สู้เขาไม่ได้ไหมแม่งเขาปืนเผาอะไรเต็มไปหมดเลยวะ มันสู้ได้แหละแต่มันหายไวไปหน่อยวะ
สวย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 
เอ้ยแต่ยังไม่หมดนะเนี่ยแต่มันจะเล่นยังไงวะมันจะเล่นแบบว่ามันจะคุมยังไงให้มันหมดวะ
เก็บเลยพี่
โคตรยากไอ้เหี้ย เราโดนบีบทุกทางเลยว่ะข่วยสะพานอะไรแม่งก็โดนหมดเลย
เฮ้ยเขาซ้อนนะพี่เซนิดา สีซ้อนนะพี่สีซ้อน
ใช้ปืนไวเรามีแค่10 กว่าคนเอง1 นาที 50โอ้โดนคุมแล้วไอ้อะ ต้องซ่อมรถออกกับพวก แม่งสงครามปืนหรือเปล่าวะเนี่ย <coughs> แก๊งอะไรวะ เนี่ยจริงๆอ่ะ มันแบบมันต้องถือศพแล้วเปลี่ยนปืนอย่างงี้เว้ยเห็นป่ะไม่ว่าจะปืนบวก4หรือปืนไวมันต้องถือหมดเว้ยมันไม่ใช่แบบว่ามัน ไม่ใช่ว่ามันต้องแบบแค่ปืนไวถือเว้ย อุ้มได้ด้วยเหรอใช่ครับอุ้มได้ครับจริงๆมันต้องแบบใครได้ศพอะที่มันบอกว่าตายเยอะๆกันอะมันต้องอุ้มกันเว้ย มันต้องถือศพเปลี่ยนปืนละที่มันบอกตาย6ตาย7ของมันอะมันต้องถือศพเปลี่ยนปืนแล้ว แต่ภาพผมทำไมรู้สึกมันไม่ได้ตายวะไอ้เหี้ยตอนแรกผมยิงอย่างฟรีเลยนะข้างบนสะพานอ่ะมันไม่ตายนะเว้ยแม่งมันแบบมีนาโนทุกตัวไม่ได้ว่าหรอก เกิดเถอะขอร้องเกิดเถอะทรมานว่ะ เกิดเถอะกูทรมานว่ะ
วิวถือซ่อมหน่อยวิว
ต้องเสยผมต้องเสยผม กดอะไรเกิดวะ เอ้ยทำไมกูเกิดไม่ได้เนี่ย กด E 3 วิเพื่อเกิดโรงพยาบาล
ลงไหนมาเซตใหม่ดิเซตใหม่ดิ
ลองมาดูก่อนเพิ่งเกิด
ไปให้อยู่นะคุณอ่ะ
ฮัลโหลพี่ ไอ เราไอ้นี่หน่อยดิเวลาเราได้ศพอะ
ปูออกก่อนได้ปูออกก่อนได้ปูออกก่อน
เวลาได้ศพเปลี่ยนปืนถือศพแล้วเปลี่ยนปืนเลยได้ป่ะปืน4อะ
อยู่ไหนเบล
ไม่ใช่ไปได้ตีต่อได้ไหมมันไอ้เหี้ยมันปิดมันไม่หมดหรอกอะไรอย่างเงี้ย